เป็นไงบ้างคะละครจบแล้วความรู้สึกของพวกเราก่อน
โอ้ดีใจมาก เพราะว่า feedback แบบเกินคาดมากค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยที่แบบติดตามกันมาตั้งแต่แบบ
ค่ะ อะฮะ
EP 1 เลยค่ะ
อะฮะเออ
ค่ะก็ จริงๆก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะคะรู้สึกว่ามันเร็วมากเลยแบบเพิ่งเหมือนเริ่มฉายไปแป๊บเดียวก็จบแล้วเลยค่ะก็ทำให้คิดถึงตัวละครอื่นๆต่อไปด้วยอะค่ะ
ละครเรื่องนี้ทำให้ชีวิตพวกเราเปลี่ยนยังไงบ้างคะ
ก็
ก็ค่อนข้างเปลี่ยนเลยค่ะ เหมือนแบบเราก็มีคนรู้จักเพิ่มขึ้น แล้วก็มีโอกาสดีๆแบบติดต่อเข้ามามากขึ้นค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะก็สำหรับแบมเรียกได้ว่าพลิกเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกเนาะในวงการบันเทิงแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่แบบว่าถือว่าผลตอบรับดีมากๆคนรู้จักเยอะขึ้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ พลิกชีวิตเลยอะค่ะ
มันได้โอกาสใหม่ๆเข้ามาไหมคะอย่างเช่นงานอิเวนต์ที่ไม่เคยไปหรือว่าสิ่งที่ไม่เคยทำอะมันมีเกิดขึ้นไหมคะ
ทั้งหมดเลยค่ะ ก็คือได้รับโอกาสทั้งแบบทั้งงานอีเวนต์ทั้งงานแบบโฆษณางานพรีเซนเตอร์อะไรแบบเนี้ยก็คือเยอะมากค่ะ ก็แบบดีใจ เปลี่ยนชีวิตเหมือนกัน
เออๆๆของแบม
ค่ะ
ใช่ค่ะก็
ล่ะ
ตื่นเต้นเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่แบบว่าเวลาไปออกงานไปออกอิเวนต์แล้วมีคนมาตามมีคนมารอเจอเราแล้วก็มีคนมาแบบว่ามาถ่ายรูปมาทักทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นครั้งแรกแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าโอ้โฮแบบมันก็เป็นพลังบวกเนาะที่คนเขาส่งความรักมาให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา เป็นครั้งแรกเลยไหมที่ทำให้เรารู้สึกว่านี่แหละคือการดังแล้วจริงๆ
ก็คือเดินไปไหนแล้วคอแข็งๆหน่อยเออ ฮะอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ใช่สิ
อ๋อไม่ใช่
อา
<chuckles> ใช่ค่ะเหมือนแบบตอนนี้พอเราออกไปไหนมาไหนอะมีคนเขาแบบ welcome เรามากขึ้นเขาเรียกชื่อเราในละครเขาแบบอยากถ่ายรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจที่แบบเหมือนเราได้เพื่อนเพิ่มขึ้นไปอีกแล้วเวลาไปตามงานก็อย่างที่พี่แบมบอกก็คือมีแฟนคลับแบบไปรอให้กำลังใจ
เออๆค่ะ
เราก็แบบมีกำลังใจในการทำงานมากค่ะ
อย่างแบมอะมันเป็นความฝันไหมกับการเป็นนักแสดงแล้วเรารู้สึกว่าอยากจะให้แบบมีคนมากรี๊ดเรารอกรี๊ดเราเดินทางมาจากที่ไกลๆเพื่ออยากจะมาเจอกับเราอะไรแบบเนี้ย
เป็นฝันที่ไม่กล้าฝันเลย
เออ
แบบมันไม่มีภาพนี้ในหัวเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเหมือนแบบเราก็ยึดอาชีพนักแสดงเราเป็นหลักแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบจะมีใครที่เขาเหมือนแบบมาชื่นชอบเราแล้วก็รักในความเป็นเราได้ขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะตอนนี้คือมันเกินความคาดหมายไปหมดเลย
ค่ะ ฝันภาพของการเป็นนักแสดงของเรามันไกลขึ้นไหมคะจากผลงานเรื่องนี้ที่มันประสบความสำเร็จมากๆแล้ว
พี่แบมก่อนไหม
ได้ค่ะก็สำหรับแบมรู้สึกว่ามันเป็นผลตอบรับที่ดีเนี่ยเป็นเหมือนโบนัสเพราะว่าสิ่งที่เราทำคือเราตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเนาะแล้วก็พอคนเห็นผลงานชื่นชมแล้วก็เห็นความตั้งใจ
ค่ะ
detail ที่เราใส่ลงไปแล้วเขามารักเราเนี่ยถือว่าแบมถือว่าเป็นโบนัสถือว่าเราโชคดีที่แบบว่าอะไรพวกนี้แบบเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
เออๆ
ถามว่ามันทำให้เราเห็นภาพตัวเองไกลขึ้นไหมก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะมันทำให้รู้สึกว่ารักอาชีพนี้แล้วก็อยากจะทดลองบทบาทใหม่ๆได้ทำอาชีพใหม่แบบว่าได้ทดลองแบบ role ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ท้าทายตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออๆญดาล่ะคะ
ค่ะก็เหมือนอย่างที่บอกตอนแรกว่าเราเหมือนเรายึดอาชีพความเป็นแบบนักแสดงเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้พอทุกอย่างมันเกินความคาดหมายมันก็คือกำไรของเราเหมือนกันแล้วก็รู้สึกแบบอยากที่จะสร้างสรรค์ผลงานต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าวันนี้เราเห็นแล้วว่าแบบสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เราแสดงไปแล้วมันมีคนเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรากำลังทำอย่างเงี้ยค่ะก็ยิ่งแบบมีกำลังใจอยากทำออกมาให้แบบดีทุกผลงานไม่อยากให้พลาดเลย
มีนักแสดงในฝันที่เรารู้สึกว่าอยากจะร่วมงานด้วยไหมคะจะเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้
หลายคนค่ะทั้งนักแสดงแบบวัยรุ่นทั้งรุ่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอยากร่วมงานหลายคนเลยถ้ามีโอกาสก็อยากแบบอยากลอง
เออ อืมแบมล่ะคะมีไหมคะรู้สึกว่าคนนี้กรี๊ดมากเลยอะถ้าเกิดแบบได้ร่วมรู้สึกว่าแบบอยากจะลองเก็บเกี่ยวฝีมือของพี่เขาเหมือนกันอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ โอ้โฮหนูไม่กล้าจะฝันเลยเพราะว่าแบบเหมือนเวลาทุกครั้งทุกวันนี้เวลาเจอนักแสดงที่แบบว่ามีประสบการณ์เยอะๆเราก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เคารพแล้วก็ให้เกียรติเขามากๆเหมือนแบบได้เจอ idol วัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไอดอลวัย
ห
<laughs>
เด็ก
มายถึงว่าได้
Idol วัยเด็ก
อยากรู้เลยว่าใคร
เจอแบบคนที่ เราเห็นผลงานเขาแล้วเราได้ไปใกล้เขาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบ
อา ที่ผ่านมาอาทิใครบ้างคะ
อย่างพี่แหม่มจินตหราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เจอเขาแล้วก็แบบว่าโอ้โฮเขาเก่งจริงๆอะแบบว่าบท
อา
drama เขาก็ทำได้ถ้าเป็นหนูหนูว่าหนูทำไม่ได้เหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เห็นแล้วก็รู้สึกเออหนูโชคดีที่หนูได้เจอเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ แล้วเคยคุยกับพี่เขาไหมคะ
คุยค่ะก็คือคุยในกอง
อา
ก่อนหน้าเนี้ยไม่เคยแต่พอได้เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เจอกันก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สารภาพรักเขาไปหรือยังคะว่าพี่คะหนูรักมากพี่มาก
เรียบร้อยแล้วค่ะหนูขอถ่ายรูปแล้วก็ที่บ้านหนูคุณแม่หนูก็รักเขามากอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
เหรอ ญดาล่ะคะมีแบบดาราในดวงใจที่เราแบบเคยเจอแล้วรู้สึกว่าแบบกรี๊ดมากเลยอะ
ล่าสุดนี้เลยค่ะไปงานประกาศรางวัลนาฏราชแล้วก็เจอพี่เบิร์ดธงไชยหลังเวที
ค่ะ อ๋อ
แล้วหนูคือฟังเพลงเขามาตั้งแต่เด็กแล้วเหมือนเราโตมากับเพลงเขาอย่างเงี้ยพอเจอเขาแล้วเจอพลังพี่เบิร์ดที่แบบ
ค่ะ
แล้วเขาจับเรามากอดแบบกอดแน่นๆน่ะค่ะพี่เบิร์ดเป็นคนที่กอดแน่นมากแล้วหนูอะขนลุกไปหมดเลย
อา เหรอ
แล้วก็แบบโอ๊ยทำไมอยู่กับเขาแล้วใจเรามันฟูขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะ
พูดอะไรบ้างคะ
พูดเยอะค่ะหลายอย่างใช
เหรอ
่
สารภาพรักไหมแบบว่าพี่คะหนูติดตามพี่
ใช่พี่เบิร์ดคือสารภาพว่าพี่เบิร์ดติดตามละครขวัญฤทัยมาตั้งแต่ตอนต้น
อ๋อเหรอ
ใช่จนจบเลยแค่นี้หนูก็แบบโอ้โฮ <chuckles> เหมือนแบบจิตลอยไปเลยจิตหลุด <chuckles>
อืม <chuckles> อืมอะแฟนๆรักแฟนๆติดตามพวกเราสองคนเหมือนกันอยากจะฝากตัวกับฝากอะไรกับแฟนๆบ้างไหมคะ
ค่ะก็อยากขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามละครของเราชื่นชอบผลงานของพวกเราทั้งในจอทั้งข้างนอกด้วยนะคะแล้วก็เราก็ได้รับความรักทั้งหมดที่ทุกคนส่งมาแล้วเราก็พยายามจะส่งพลังบวกแบบเนี้ยกลับไปให้ทุกคนเหมือนกันก็หวังว่ามันจะถึงทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันมาตลอดเลยจนถึงทุกวันนี้นะคะก็อยากจะส่งพลังความรักแล้วก็พลังความสุขให้กับทุกคนจะสร้างสรรค์ผลงานตัวเองให้ดีต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ